สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนโปเกมอนทุกคนครับวันนี้ฮะเราจะมาเปิด 2 กล่องนี้ครับอำนาจอนารยะ แล้วก็ตุลาการไซเบอร์นะครับแล้ววันนี้เป็น Unbox Battle นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมเจอกับไอเนสในแต่ละกล่องนะครับจะมีตัวที่เราเลือกมา
Yes.
1 ตัวนะครับจะได้โบนัส damage 5 damage แล้วนอกนั้นนะครับก็ตามคะแนนที่บอกไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเอาล่ะเราไปเริ่มกันเลย
จึง
เราจะเปิดอันแรกก่อนอำนาจอนารยะ
ผมเอา
ฟ้าคะนองคลั่ง โอเค
ฟ้าคะนองครั่ง
งั้นผมเอาเพลิงทะลวงแล้วกัน
สองสวยมาก
เรามาเปิดกันเลยครับผม
ใส่เลยใส่เลย
โยรุโนสึกุ ยูกิฮามิอาบ็อกซ์เฮ้ยมาถึงก็ ghost เลย
อูมิ
นี่
ลิด้าครับ
เอ้ยมันโอมิดิกด้าว่ะสวยว่ะสวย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 
โอ้โหแล้วก็เป็นเกษาสะพือเกษากระพือ
เอ้ยได้เหมือนกันว่ะอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
สวยเลยนะ
อ่ะจัดไป3 damage คนละ3นะฮะ
เอ้ามาแล้วครับ
เอ้ยเอสเปคอันนี้โคตรดีนะครับเข็มขัด maximum ตี EX บวก 50โคตรโหด
ดังตึ้มอ่ะ แล้วโอ้โหสวยสวยมากสวยมาก
โอ้โหการ์ดโคตรสวย การ์ดโคตรสวยเอสเปคคือน่าจะสวยที่สุดของพวกประมาณนี้แล้วว่ะ
ตัวจริงสวยมาก น่าจะใช่สวยมาก
โอ้โหสวยมากนี่แต่ของผมไม่มีอะไรเลยอ่ะมีบอร์ดฉุกเฉินอันนี้ใช้ได้นะกับพวก deck Lost อะไรแบบนี้นะครับใหม่เฮ้ยไอยาชิกาเมะตัวนี้มี EX
ๆ
ทีเด็ดเหมือนกันร่างสุดท้ายเอ้ยเพลิงทะลวง
มาแล้วโดนทะลวงไปหนึ่งเปราะ
2 คะแนนนะเป็น double R นะครับแล้วโดนโบนัสไปอีก5เรียบร้อย กล่องแรกยังไม่ถึงไหนนี่คุณโดนไป
ไม่ได้อะไรเลย
คุณเหลือ 20แล้วนะ
นี่ รอมาสามกองไม่ได้อะไรเลย และมาแล้วฟ้าขนองคลั่งมาแล้ว
อ้าวโดนเหมือนกัน ฟ้าขนองข้างเนี่ยคือเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะถ้าไม้ตายที่2ของเขาฟ้าคำรามสุดขีดเนี่ยคือ พอมัน combo กับไอตัวที่แหละขนทราย EX อ่ะ
อืม
เวลาเขาตีเขาต้องทิ้งพลังงาน
ใช่
ใบละ70ใช่ไหมขนทรายดึงมา2ใบก็140ติดจากมืออีกโอ้โหตีแรงมากโดนไปอีก7 damage ฮะ
พอดไป
อ้าวกลายเป็นเขาแซงผมนะผมเหลือนิดเดียวแล้วเลย มารินเฮ้ยโคไรดอนตัวนี้โคตรโหด2พลังงานแล้วก็ตีแรง30ตามโปเกมอนโบราณในสนามไฟเราคือ2พลังงานเป็นพื้นฐานใช่ไหมแล้วตี
อืม
damage max อยู่ที่180โหด
แรงนะสอง
โหดมากๆแล้วมันเป็นโปเกมอนพื้นฐานแบบตัวธรรมดา
ใช้พลังงานสองแล้วตี180และมาแล้วครับ
อ้าว
บัมบะโดโร
บัมบาโดโร
บัมบะโดโร
มันเป็นม้าใช่
อ๋อใช่ใช่เขากำลังลากฟืนอยู่
เฮ้ย AR สวยมาก damage เท่าไหร่แล้วเนี่ยรีบผมจะตาย
เออ
<laughs> ว่ากล่องแรกก็จะตายแล้ว
เอาโอ้โหขนาดเพิ่มทะลวงแบบ
โอ้ โห
SAR เพิ่งทะล
10 damage
วง โอ้
สุดยอด
ลม
โอเค10 damage ครับผมเหลือ
ตายยัง
ยังโอ้กล่องแรกเอาคุณ
หมดสภาพยังครับ
กล่องแรกไปไม่ถึงครึ่งหลอดจะตายแล้วเหรอนี่ครับโปรฟินมิตรภาพ
อืม
เหมือนบัตรแอปเปิล Battle VIP แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ turn แรกแต่ว่าเรียกได้แค่
ใช่
HP ไม่เกิน70
ก็คือไว้ตั้งบอร์ดตัวเล็กๆเลย
ใช่โคตรดีโคตรดี
ไว้สำหรับฮิว แต่ใช้ที่ไหนก็ได้มันดีตรงนี้แหละโด ไดโทส
โอ้ไดโทสไอ้ตัวนี้ผมอยากเล่นอยู่
EX ทะลวงดินมาเลย
หนึ่งพลังงานตีได้ max สุด180 1จี้ตี180โหดอยู่นะเป็น deck
แล้วตอนนี้ผมตีเท่าไหร่ละ
อันนี้อีก2แต้มการนำทางของนักสำรวจเป็นการ์ดsupport โบราณเหมือนกันอันนี้ใช่
support โบราณถือว่าทำได้ดีเลยนะในการทำให้ deck โบราณกับอนาคตเล่นได้อย่างรุนแรง
เอ้ยอูมิดิกด้าว่ะนี่มันไอเนสว่ะเป็น EX ด้วย
โอ้โห แต่เสียดายผมไม่อยากให้มันเก่ง
เทสโซไฟฟ้า
สวยมากครับต้องข้าง
เอ้ยมาผมเอสเปคอย่างนี้เอสเปคชัวร์
ยังไงโอ้ยขอบม่วงมาเลยโอ้ขอบสวยมากนะทำเป็นเล่นไหม
โอจิเอนาแล้วเป็นกรองปลุกพลังจั่วการ์ดตามจำนวนโปเกมอนโบราณบนสนามฝ่ายเรา
โอ้ตามผม เร่งได้ดีเลยนะ
เต็มสนามใช้ใบนี้จั่ว 6ผมตีไปไม่ถึงครึ่งหลอด
ใช่ถ้า
โอบิดลาเอนาเฮ้ยโดมิลเลอร์ว่ะสวยดีเหมือนกันว่ะนี่โดมิลเลอร์
โอเคการเดินทาง เหมือนโดมิเลอร์มันเคยมี AR แล้วหรือเปล่านะ
เป็น CSR ของร่างต่อไปโดตาคุน
ใช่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 
เก่าแล้วเก่าแล้ว
เพราะผมคุ้นๆหน้าตาเขาคุ้นๆจันคำลนตัวเล็กครับ
ตีแรงเหมือนกันเพิ่ม
เพิ่ม
damage ตามจำนวนโปเกมอนโบราณในตำแหน่งทิ้งการ์ดเราเริ่มต้นที่ 70ก็คือถ้ามีอยู่ในกองทิ้งการ์ดสัก10ใบก็ตีละ 170เอาเรื่องเอาเรื่อง
เออ แล้วใช้แค่2 energy เองนะ ใช่อันนี้ ที่สำคัญที่ผมต้องการ งายักษ์ครับงายักษ์ตัวเล็กครับ
งานยักษ์โบราณแบบตัวเล็กไอเนี้ยบอกเลยว่า meta
ร้ายตัวนี้ร้ายผมบอกเลย
เห็นว่าไปแข่งวันแรกมันเท่าไหร่90นะ
<laughs>
คือมันใช้2พลังงานเท่านั้น
ในการบุกทะลวง
ใช่แล้วก็มันคือการโม่ deck อีกฝ่ายนะครับใบหนึ่งแล้วก็ถ้า turn นี้มีการใช้ support โบราณเนี่ยมันกลายเป็นโม่3ใบ
ใช่
ติด double turbo energy แล้วโม่เลยอ่ะ
ไม่ได้สน damage อยู่แล้ว
มันโคตรโหดอันนี้โหดมากนะครับ
เป็น deck control ที่ทำได้ดีเลยนะ
เป็นยุคแห่งการ control จริงๆเฮ้ยมีอาริเกตแสดงว่ามีโอไดผมโคตรชอบ
แล้วผมชอบตัวนี้เหมือนกันตอนเกมโปเกมอนภาคโกซิลเวอร์ผมก็เล่นแต่ตัวนี้เลย
ใช่โกซินโดผมเล่นโอได
ชอบมากเลยน่ารักมากเพแรป
เพแรป
XR น่ารักน่ารักน่ารักมาเป็นฝูง
นกแก้ว 3 damage กูตายแล้ว
เลือกโปเกมอนพื้นฐานสูงสุด3ใบจากคำว่าฝ่ายลาวางบน bench โอ้ก็ใช้ได้นะ1จี้แล้วตีเรียกพวกเนี่ย
เฮ้ยดีดีดี
3ตัวเลยนะ
ฟ้าขนองข้างครับไปสวยๆ2 damage ก็คือตอนเนี้ย unbox battle คือผมแพ้แล้วนะ จริงๆมันควรจะ
ขาที่เลย
ตามหลักมันควรจะ SP 30อ่ะมันควรจะจบกันที่กล่องที่2แต่ว่ามันได้ SAR SAR คือ 10 damage นาเอเติลน่ารักดีว่ะ
อ๋อ หรือว่าทุกอย่างมันจะอยู่กับ
เฮ้ยมันเบิ้ลอ่ะไอ้นี่มันซ้ำศพเนี่ย
โอ้โห
มันซ้ำศพเลย
แล้วสวยมากยัง
มันเป็น SR
ใช่ยังไม่ได้แบบ SAR นะแต่ทำได้สวยมากเลยนะ
SR ก็สวยนะฟ้าขนองข้าง
ถ้าที่ตึงเปรี้ยเลย2ตัวหน้าปกอ่ะ
อันนี้อีก3 damage ซ้ำศพ แพ้ไปนานแล้วเนี่ย
ถือว่านี่ win แรกแล้วกันบล็อกอีกบล็อกหนึ่งค่อยเริ่มแมตช์ใหม่
เริ่มแมตช์ใหม่อ่ะเฮ้ยใจดีแล้วเนี่ยอันนี้เป็น1 win เผื่อมีเสมออาบ็อกครับ คลื่นน้ำกับเพิ่มไม่มีคนเลือกนะ
อืม
ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันตี
อืม
240ได้แล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยสามารถแบบตีทะลุแบบมิมิคิวได้
อืม
นะเพราะว่าเวลาเจอมิมิคิวพวก deck EX อะไรเงี้ยมันลำบากใช่ไหมครับอันนี้ตีทะลุไปเลย
อ๋อทะลุ ทะลุ ทะลุความสามารถได้ อุ้ย และทุกอย่าง
คุณยังจะมีอีกเหรอ
โอเค มันล้นแล้วอ่ะ
คือ damage มันตุ้มตามตุ้มตามที่สามศพรัวๆเนี่ย
VIP ยุคเก่านี่ลดลงมาเยอะ
เอ้ยเก่งกล้า EX มาทำไม หรือจริงๆเรา
เสียดายเกงก้ามันไม่เก่งอ่ะอยากเล่นมากเลยนะปั๊บ
ทำคะแนนมา
ปั๊บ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  โอ้โห
SAR
เอ้า
คือน้ำกับเพิ่ม
ครบเลยนะ
2บล็อก
หรือเราขาดแค่ฟ้าคะนอง SAR
เฮ้ยเอามาโชว์หน่อย
โอ้สวยว่ะ
ทุกคนครับอันนี้บล็อกจาก iPlay Card Shop บล็อกจาก iPlay Card Shop คุณฮิงขอบคุณมากฮะนี่บล็อกแรกนะเราเปิดต่อนะเราเปิดตุลาการไซเบอร์ต่อ
เออ
SAR มา2แล้วอะ
ได้ ลุ้นของคุณเลยเพราะว่าคุณยังมีโควต้าอยู่
10คะแนน อีก10คะแนนโอ้โหสุดจัด ยูกิฮามิ
อ่า คุณน่ารักอ่ะ
สวยใครเล่นเด็กน้ำน่าจะชอบ
น่ารักเลยน่ารักเลย
นะครับ สวยมาก
บางใบอาจจะไม่ได้เก่งนะแต่มันสวยจนอยากเล่น
สวยโคตรใช่ป่ะบัมบาโดโลอย่างเงี้ยสวยมาก
<laughs> เออ อืม สวยจนอยากเล่นเลยอ่ะ
ใบสุดท้ายของผมนะเป็นจันคำรณนั่นเอง
น็อกสองชีวิตแล้วเนี่ย
คะแนนโคตรเยอะอ่ะโอ้โหแบบว่า สุดยอด
แต่ผมอ่ะเกินเบิ้ลมาหนึ่งใบถูกไหมเพราะคุณได้มีเก้าทั้งหมดอ่ะเก้าแต่ผมมีใบที่10
ใช่ของคุณเบิ้ ลใบนี้
เออ
สุดยอดไปเราไปกล่องต่อไปกันดีกว่า
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดบล็อกอำนาจอนารยะนะครับเปิดมันสุดๆไปเลยครับสำหรับบล็อกของ iPlay ในส่วนของบล็อกตุลาการไซเบอร์นะครับผมขอเอาไปเปิดในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับจะได้มีโอกาสแนะนำการ์ดได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับ Pokemon Trading Card Game นะครับในบล็อกนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน Regulation แล้วนะครับเราจะสามารถใช้การ์ดที่มีรหัส FGH ขึ้นไปในตอนนี้การ์ดโปเกมอนภาษาไทยเนี่ยต้องบอกว่าเล่นสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการแข่งขันออกมาเพียบเลยใครที่สนใจจะเล่นอยู่ก็แนะนำให้เข้ามาตอนนี้เลยครับเพราะว่ากำลังสนุกและมีการ์ดเก่งๆเยอะแยะให้เล่นเต็มไปหมดเลยแหละครับก่อนจะจากกันไปถ้าชอบคลิป unbox แบบนี้นะครับหรือว่าคอนเทนต์การ์ดเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ